สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรู้เท่าธันอีกแล้วนะครับ วันนี้ EP นี้อาจจะดูแปลกตาไปนิดนึงนะ เพราะว่าเรามีการเปลี่ยนมุมกล้อง พอดีว่าทันเนี่ยไปบรรยายมาไปเป็นวิทยากรมานะครับ แล้วทันเนี่ยนึกถึงเรื่องสำคัญว่าเรื่องเนี้ยเรายังไม่ได้ทำคลิปเลย ก็เลยอยากจะมาลองทำเป็น vlog ง่ายๆ แล้วก็ลองเอาไปตัดต่อให้ทุกคนได้ดูมุมที่แปลกตาขึ้น ถ้าเกิดมียังไงก็ติชมกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกด subscribe ให้เราหน่อยแล้วกดไลค์ให้เราบ้างนะครับ พอดีวันนี้หัวข้อที่ทันได้ไปพูดเนี่ยมันมีเรื่องที่เกี่ยวพันกับสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจ แล้วก็หลายคนก็ถูกชักจูงให้เข้ามาสู่วงการการลงทุนด้วยเรื่องนี้นะครับ นั่นก็คือผลตอบแทนทบต้นนะครับ หรือที่เราคุยกันเล่นๆว่าดอกเบี้ยทบต้นทบดอกนั่นแหละครับ ถามว่าดอกเบี้ยทบต้นทบดอกเนี่ยมันดียังไงและทำไมคนถึงสนใจเนี่ย อันนี้เราพูดก่อนเลยว่านักลงทุนหลายคนชื่อดังก้องโลกอย่างเช่นเรย์ ดาริโอหรือว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์หรือว่าหลายคนในประเทศไทยเนี่ยก็ได้ใช้สิ่งนี้สร้างความมั่งคั่งตัวเองให้อย่างมหาศาลนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เชื่อคำพูดของท่านทั้งหมด แต่ท่านอยากจะให้เชื่อคำพูดของคนท่านนี้ นั่นก็คือนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะคนหนึ่งของโลก นั่นก็คือ Albert Einstein นะครับ Albert Einstein ได้กล่าวเอาไว้ว่า the most powerful force หรือพลังที่รุนแรงที่สุดใน universe เลยนะ ก็คือในจักรวาลเนี้ย คือพลังของดอกเบี้ยทบต้น และดอกเบี้ยทบต้นนั้นน่ะ ก็ยังเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลกใบนี้ อะไรที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์คนนี้ที่ฉลาดและชื่อดังก้องโลกถึงสรรเสริญสิ่งนี้ขนาดนั้น โอเค วันนี้เราจะมาลองกันบรรยายกันแบบง่ายๆ แต่ว่าเราจะไม่ได้ลงลึก detail ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลงลึก detail มากๆ ตัวเลขเป๊ะๆ อันนี้เดี๋ยวทันขออนุญาตครับ ถ้าเกิดว่ามี feedback comment เยอะๆ เดี๋ยวทันทำคลิปแยกให้แล้วกันนะครับ เรื่องที่ 1 สมมุติว่านักลงทุนทุกคนเนี่ยมีเงินลงทุน 100,000 บาท และเรานำไปลงทุนได้ ผลตอบแทน 10% ผลตอบแทนส่วนเกินมานี่ตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ใช่ครับ 10,000 บาท ถูกไหม ก็คือ 100,000 เราได้กำไร 10% ก็คือ 10,000 บาท คราวนี้เรา 10,000 เนี่ยไปทบกับเงินก้อนแรกก็เป็น 110,000 แต่แล้วเราทำกำไรได้อีก 10% คราวนี้กำไรของเราจะไม่ใช่แค่ 10,000 ละ กำไรของเราจะกลายเป็น 11,000 อะไรเงี้ย แล้วก็ค่อยๆทบไปเรื่อยๆ ทบไปเรื่อยๆ เพื่อสร้างความมั่งคั่ง คราวนี้ตัวเลขตรงนี้มันน่าสนใจไง อันนี้ท่านจะยกตัวอย่างให้ฟังละกัน สมมุติว่าเรามีเงินลงทุน 100,000 บาท แล้วเราไปลงทุนให้ได้ตามนั้นจริงๆเลยที่ 10% สมมติเราลงทุนที่ 10% เนาะ คำถามคือว่าถ้าเกิดเราทิ้งเงินก้อนนี้ไปเลยเราไม่ดูมันอีกเลยโอเคเราเอาไปวางปุ๊บแล้วเขาก็ทำผลตอบแทน 10% 10% 10% ให้เราทุกๆปีเนี่ย เมื่อเวลาผ่านไป30ปี เงินเราจะเป็นเท่าไหร่รู้ไหมครับ เงินเราจะกลายเป็นเงินทั้งหมด 1,580,000 กว่าบาท จากเงินแค่แสนเดียวเองนะ จากเงินแค่ 100,000 บาทเนี่ยกลายเป็น 1,580,000 กว่าบาทได้เลย อันนี้ใครสามารถลองกดเครื่องคิดเลขตามได้นะครับก็เอา 100,000 แล้วก็บวกทีละ 10% 10% ไป30 ครั้งเนอะ กลายเป็นว่าเงิน 100,000 บาทของเราอ่ะ คูณไปแบบเป็น15เท่าได้เลยอ่ะ15 16เท่าได้เลย แปลกไหมทั้งที่เงินแค่ 100,000 เดียวที่เราเอาไปวางไว้เฉยๆนี่เรายังไม่ได้นับถึงว่าเราเอาไปลงทุนเพิ่มเติมอย่างเช่นเราลงหุ้นเรื่อยๆนะครับ คราวนี้สิ่งตรงนี้พลังตรงนี้เนี่ยเราได้ประโยชน์จากมันได้ยังไงสมมุติว่าวันนี้ทุกท่าน กลัวความเสี่ยง และไม่อยากจะลงทุน เอาเงินเก็บไว้ในออมทรัพย์ เก็บไว้ในบัญชีออมทรัพย์ของท่านสมมุติว่าเงิน 100,000 บาทแบบเดียวเมื่อกี้เลยสมมติ 100,000 บาทแล้วตอนนี้เงินออมทรัพย์เนี่ยจริงๆอ่ะมันลงไปที่ 0.2 กว่า 0.3 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะแต่โอเคท่านถือว่าท่านให้แล้วกันท่านให้ที่ 0.5% เรามาดูกันว่า 0.5% เนี่ย ผ่านไป30ปีเมื่อกี้เราได้ 1.5 ล้านเงินแสนนี้จะเป็นเท่าไหร่ เงิน 100,000 บาทนะครับถ้าเราฝากไว้ในออมทรัพย์ทั้งหมดเอา 0.5% นะ ทั้งหมด30ปีเงิน 100,000 บาทของท่านจะกลายเป็นเงิน 115,500 บาท ขึ้นมาแค่หมื่นกว่าบาทเอง30ปีเลยนะถูกไหมเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เรากำลังจะสื่อสารกันนะครับว่าทำไมทุกท่านถึงควรจะเริ่มศึกษาเรื่องการลงทุนและเริ่มที่จะรับความเสี่ยงในแบบที่ตัวเองรับไหวได้เพราะอะไรเพราะว่าผลตอบแทนที่มันทวีคูณของพลังดอกเบี้ยทบต้นทบดอกเนี่ยมันมากนะครับแล้วก็มันทำให้เราแตกต่างกันได้โอเคอย่างนั้นท่านลองยกตัวอย่างอีกสักนิดนึงแล้วกันสมมุติว่าเรารับความเสี่ยงไม่ค่อยได้เลย เราลงเป็นพวกตราสารหนี้ไหมกองทุนตราสารหนี้หรืออะไรเอาสัก 4% ละกัน สมมติที่ 4% เงิน 100,000 บาทผ่านไป30ปีเราจะได้เงินทั้งหมด 300,000 กว่าบาท อ่ะ ก็คือได้เบิ้ลขึ้นมา 2-3 เท่า นั่นก็เป็นเรื่องที่น่าโอเคสำหรับความเสี่ยงที่น้อยมากๆและถ้าเราเป็นตลาดหุ้นล่ะ เอาต่ำๆแล้วกันเอาสักประมาณ 6% 6% เราจะได้ที่ 540,000 กว่าบาทเริ่มเยอะขึ้นแล้วเนอะ อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราเอาสัก 8% เราจะได้ที่ 900,000 บาทแต่ตัวเลขสถิติจากทางของเซ็ตหรือตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยเรามองย้อนกลับไปเนี่ย ถ้าคุณลงทุนแบบครั้งเดียวเนี่ยมันจะได้10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ตลอด 20 ปีที่ผ่านมานะครับอันนี้ตัวเลขนั้นดึงมาจากทางตลาดหลักทรัพย์เนาะแต่ถ้าเราลงทุน DCA ทุกต้นปีเนี่ยเราจะได้อยู่ที่ 8% ก็นับว่าเยอะมากๆโอเคเราลองมองที่สัก 12% แล้วกัน ถ้า 12% เงิน 100,000 บาทของคุณวางไว้เฉยๆในสินทรัพย์ที่ถูกต้องเงิน 100,000 นั้นจะกลายเป็น 2,670,000 เมื่อระยะเวลาผ่านไปทั้งหมด 30 ปี นี่แหละครับคือสิ่งที่เราอยากจะสนับสนุนให้ทุกคนเริ่มศึกษาการลงทุนเริ่มเข้าใจการลงทุนแล้วเลือกสินทรัพย์ที่เหมาะสมกับคุณเพื่อผลตอบแทนที่มากขึ้น ในอนาคตนะครับอันนี้เป็นตัวเลขง่ายๆนะครับส่วนใครก็ตามที่มีแผนในใจอยู่แล้วว่า ฉันอยากจะเกษียณสักอายุเท่านั้นเท่านี้หรือฉันอยากจะมีเงินสักเท่านั้นเท่านี้ฉันต้องลงทุนให้ได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ และฉันต้องใช้ระยะเวลากี่ปีอันนี้ท่านขอยกกฎอันนึงของคุณ Albert Einstein แล้วกันนะครับ Albert Einstein เนี่ยได้คิดค้นเรื่องนี้ใช้เวลาอยู่นานแล้วก็คิดค้นอย่างจริงจังว่า ถ้าเกิดว่าเรามีเงินจำนวนนี้ เราต้องทำผลตอบแทนเท่าไหร่เพื่อให้เงินตรงนี้กลายเป็นกี่เท่า กลายเป็น2เท่า ในระยะเวลาเท่านั้นเท่านี้ปี พูดนี้อาจจะงงสมมติเราพูดกันภาษาบ้านๆแล้วกันสมมติว่าท่านมีเงิน1ล้านบาท ท่านต้องการให้1ล้านเนี่ยไปเป็น2ล้านบาท และท่านต้องการให้ผลตอบแทนท่านเนี่ย 4% ท่านจะใช้เวลาทั้งหมดกี่ปีถ้าจะทำให้เงินเบิ้ลเป็นเท่าตัว คุณไอน์สไตน์เขาก็เลยได้คิดค้นทฤษฎีหรือว่าสูตรคำนวณออกมานั้นคือสูตรของเลข 72 สมการมีอย่างนี้ครับ 72 หารด้วย r เท่ากับ t หรือแปลเป็นภาษาไทยว่า 72 หารด้วยผลตอบแทนที่คุณคาดหวัง จะเท่ากับระยะเวลา นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าสมมติจากตัวอย่างเมื่อกี้ สมมติเราบอกว่าเราต้องการผลตอบแทน 4% ถูกไหมครับถ้าผลตอบแทน 4% เนี่ยจากกฎของตัวเลข 72 ก็คือ 72 หารด้วย 4 จะเท่ากับทั้งหมด 18 แสดงว่าอะไรแสดงว่าถ้าคุณต้องการผลตอบแทนที่ 2 เท่า และต้องการผลตอบแทนที่ 4% อย่างต่อเนื่องคุณต้องใช้เวลาทั้งหมด 18 ปี เพื่อที่จะทำให้เงินของคุณโตขึ้น 2 เท่า เรื่องนี้ไม่ยากเลยนะสำหรับคนที่มีระยะเวลาจำกัดอย่างเช่นว่าฉันจะเกษียณอีก5ปี10ปีฉันต้องเลือกสินทรัพย์ไหนเพื่อทำให้เงินฉันโตเป็น2เท่าลองคิดคำนวณกันดูนะครับสมมุติว่าถ้าเราใช้ตัวเลขง่ายๆอย่างเช่นตัวเลข10 72 หาร 10 เท่ากับ 7.2 แสดงว่าถ้าคุณทำผลตอบแทนได้ต่อเนื่อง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  10% ทุกปีคุณจะใช้เวลาระยะเวลาแค่ 7.2 ปีเท่านั้น ในการที่ทำให้เงินของคุณเป็น2เท่า นี่แหละคือเคล็ดลับความสำเร็จของนักลงทุนรุ่นใหญ่หลายๆคนอย่างเช่นคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์อย่างคุณปู่วอร์เรนเนี่ยเขาทำผลตอบแทนได้ประมาณ ถึง 24% แสดงว่าทุกๆ 3 ปีเนี่ยเงินของเขาจะโตขึ้น 2 เท่าไปเรื่อยๆ และทวีคูณไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วทันเลยอยากจะให้ทุกคนนะครับเริ่มศึกษาทำไมทุกคนถึงควรเริ่มศึกษาอ่ะเท่านี้ละกันท่านลองบอกว่าทุกคนเนี่ยรับความเสี่ยงไม่ได้เลยแล้วทุกคนเนี่ย ไปลงทุนในผลตอบแทนอย่างเช่นเงินฝากออมทรัพย์เงินฝากประจำก็ได้เอาสักเปอร์เซ็นต์หนึ่งละกัน แสดงว่าอะไรจากสมการเมื่อกี้72หารด้วย 1% ที่เราได้เท่ากับ72แสดงว่าถ้าคุณไม่รับความเสี่ยงเลย คุณอาจจะต้องใช้เวลาถึง72ปี เพื่อที่จะทำให้เงินของคุณโตขึ้นเป็น2เท่า เราก็คงทำได้แค่รอบเดียวเนาะเพราะว่าเราก็คงไม่อยู่เกินแบบ140กว่าปีถูกไหมนี่แหละครับคือความมหัศจรรย์ของตัวเลข72ท่านขอแนะนำนะครับว่าให้ทุกคนเริ่มศึกษาการลงทุนแล้วเริ่มลงทุนจากน้อยๆก่อนก็ได้เอาความรู้ความเข้าใจเป็นหลักเลือกสินทรัพย์ที่เหมาะสมกับเราแล้วลองมาสร้างความมั่งคั่งด้วยกัน วันนี้ท่านขอพูดเรื่องนี้แค่นี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็สนุกกับการลงทุนนะครับสวัสดีครับ